ทุกคนจากดุสิตาลัยรีสอร์ทนะคะเราปั่นจักรยานมาเพื่อจะไปกินชาบูชาบูนางในปากช่อง เราเห็นสวนทุเรียนแม่บานเย็น ทุกคนดูที่ตื่นตาตื่นใจ เยอะมากเดี๋ยวเราจะเอ่อออกจากสวนนี้ไปชาบูชาบูแล้วนะ เพราะว่าเราปั่นจักรยานของรถเอ่อรถจักรยานของรีสอร์ทซึ่งแบบบริการดีมาก ให้เราได้ชมวิวธรรมชาติเอ่อรักโลกร้อนเนี่ยฮะปั่นจักรยานมาจากดุสิตาลัยมาที่สวนนี้โดยบังเอิญทุกคน แต่นี้เรากำลังจะออกจากสวนแล้วนะทุกคนนะเราจะถ่ายมาฝากอีกคลิปหนึ่งไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้มเลยทุกคน เห็นไหมดุสิตาลัยใกล้วัดวชิราลงกรณ์ได้ชมต้นไม้ที่ในหลวงทรงปลูกไว้เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วต้นมะต้นมะค่าแดงใช่ไหม แล้วก็มีนอกจากวัดวชิราลงกรณ์แล้วตรงนี้ก็จะมีวัดถ้ำไตรรักษ์ซึ่งจะมีถ้ำเป็นวัดถ้ำที่สวยมากเป็นอุโมงค์เข้าไปทุกคน แล้วก็วัดถ้ำไก่แก้วด้วยทุกคนจ๋าวัดถ้ำไก่แก้วนี่ก็แบบมีประวัติที่น่าสนใจ เพราะว่าชาวมาเลไงที่บอกไงถูกหวยเพราะมาเช่าวัตถุมงคลที่วัดนี้แล้วก็ไปมาเลถูกหวยรวยรถลงข่าวดังมากทุกคนนี่ฮะ ดูสิทุกคนจ้ะ รถมาก เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ นะฮะเราจะไปแล้วนะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะ รถมากแต่ละต้นเนี่ยแบบอลังการงานสร้างมากๆดินดี อากาศดี มีเหมายกต้นด้วยทุกคนเนี่ยฮะ อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะถ่ายเต็มอิ่มไปเลยทุกคนทยอยโพสต์ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะจ๊ะ นี่ฮะสวยงามมากๆเลยทุกคนในแถวๆตรงทางเขาใหญ่ปากช่องเนี่ยฮะมรดกโลกนะฮะ เนี่ยบรรยากาศต้นทุเรียนทั้งนั้นเลยอ๋อมีต้นอย่างนี้ด้วยทุกคน ต้นน้อยหน่ารู้สึกจะเป็นน้อยหน่าสีชมพูไหมอะเมื่อกี้เราเห็นวับๆอยู่ตรงนู้นจ้ะช่างมันเถอะ อืมเนี่ยเดี๋ยวเดินออกไปจักรยานอยู่ตรงนู้นนะทุกคนดูต้นแต่ละต้นนะฮะ เนี่ยต้นมีที่นั่งตรงนี้ด้วยทำเป็นทำเป็นคาเฟ่ได้ยิ่งเลิศเลยนะเนี่ย อืม เนี่ย ทุกคน อ๋อนี่ต้นเชอร์รี่ครับ เชอร์รี่นะมีเชอร์รี่ไทยด้วยทุกคน หมาน่ารักมาก อืม หมาน่ารักมาก มีเงาะด้วยฮะ นี่ฮะมีลูกเงาะทุกคน ลูกเงาะ นี่ฮะ ลูกเงาะกำลังจะสุก เงาะทุเรียนนี่ปลูกมาถึงด้านนอกเลยค่ะทุกคนนี่มะไฟ อืม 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 อืมเย็นดี อืม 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 ต้นเงาะทุเรียนเนี่ย ข้างนอกเป็นห้องเช่าด้วยค่ะ นี่จ้าสวนแม่ทุเรียน แม่บานเย็นสวนทุเรียน โอ้ดินดีเนาะ อ่ะเราปั่นไปชาบูชาบูนางในได้แล้ว ว้ายปั่นออกมาแล้วถึงเลยทุกคน ว้ายไม่ไกลจากสวนทุเรียนแม่บานเย็นนี่ชาบูชาบูนางใน ว้ายถึงแล้ว <laughs> เราปั่นมาประมาณ สองสามปั่นถึงเลย นี่ฮะ ถึงแล้วทุกคน จักรยานเราจอดไว้ไหนได้ที่จะปลอดภัย อ่ะที่จอดรถอยู่ด้านหน้าเราไปจอดด้านหน้า อ๋อเป็นแบบนี้เหรอบรรยากาศเลิศนะ Red Swam สวยงามมาก จอดรถ นี่ฮะ ทางเข้าชาบูและคาเฟ่ เราเข้าทางนี้ได้เนาะ โอเค Red Swam Plantation ฮะ เราถึงแล้วเราเข้าด้านหลังครับทุกคนมีน้ำตกนะฮะชาบูชาบู นี่ฮะเข้าทางนี้นะคะ โอ้น่ารักมากบรรยากาศดีมากมีต้นอันนี้ด้วยค่ะ นะฮะโพเจ็ดสีไม้มงคลทุกคนเดี๋ยวเราเข้าข้างในเนาะ ไป นี่จ้าเราเข้ามาเลยทุกคนนะจ๊ะจากนี้เราเดินทะลุคาเฟ่เลสวอมมาทุกคน นะจ๊ะ อ่าชาบูชาบูอ๋อเราเข้าตรงนี้ได้เนี่ย แต่ที่จอดรถร่วมกันอ๋อเราเข้าตรงนี้ได้นี่มาจอดตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมอุ้ยน่ารักมากเลยบรรยากาศดีมากทุกคนแต่ยังร้อนอยู่นะเที่ยงเป๊ะเลยทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไป นะฮะนี่ฮะบรรยากาศ นี่ฮะทุกคนเลิศมากทุกคน อ้ากรีดเลยฮะ